เฮ้ย พ่อ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ้ายแดด แดดหรือขุมนรกวันนี้ อันนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะ <laughs> ก็กำลังจะเดินทางไปทำงานนี่แหละ ตื่นสาย <laughs> ตามเคยเขาจะได้ออกวันไหนก็ยังไม่รู้เลย พอดีออกมาสายเดี๋ยววันนี้เราไปตามหาร้อยสามสิบกันในเส้นสุขุมวิท กับพระรามสี่ ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่อ่ะก็จะรู้ว่าผมเป็นคนขับรถช้ามากเลยนะ skill ก็กากขับรถก็ช้า ปกติผมขับอยู่ไม่เกินร้อยอ่ะถ้าใครติดตามมันอยู่
What? What the fuck?
แต่ตอนนี้สายแล้วต้องเร่งหน่อย ตรงนี้ตำรวจนะทุกคนนะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ไม่มี โอ้ยถนนโล่งเลย โอ้ยยางยังยื่นอยู่ ใจเย็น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  ปิดช่องลมยังไว้อะ ปิดไม่ติดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
นินจา สามร้อย สเตทคิง ใช่เปล่าวะ ชื่อคุณสเตทคิงวะ ใช่แหละ ไปตามพี่สามร้อยไป ไอ้จะถึงแล้ว จะไม่ถึงนะ เอ้ยจะถึงแล้วแต่ไม่ถึง ก็เราต้องอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะครับ เอาที่เราไหวนะ บอกสำหรับน้องๆที่เข้ามาดูด้วยนะ skill เรามีแค่ไหนเราก็อย่าไปฝืนนะครับ อันตรายนะ ผมไม่เคยบอกว่าผมขับเก่งนะ skill โคตรกากเลยบอกเลย เดี๋ยวต่อไปเราเข้า เราเข้าพระรามสี่ถนนพระรามสี่กัน ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปขับรถสักเท่าไหร่นะ ก็อย่างที่เห็นแหละผมขับไม่ค่อยมันไง ขับรถช้าด้วย เฮ้ยอย่างโม้ไม่เก่ง ไอ้ก็ลอง อยากวัดตัวเองด้วยแหละว่าขี่ในเมืองผมจะขี่ได้ประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ แต่ผมก็ต้องเอาความปลอดภัยไปด้วยนะ เอาที่ผมรู้ว่าผมไหวอ่ะ limit ผมอ่ะ แต่ถ้าออกนอกเมืองก็มันก็ได้อยู่นะแต่ในเมืองอ่ะผมเอาจริงๆผมไม่เคยขับถึงร้อยสามสิบเลยนะ เฮ้ยทางแยกเยอะนะเส้นพระรามถนนพระรามสี่อ่ะ จุดไอ้ยูเทิร์นรถมันเยอะอันตรายมากเลย เดี๋ยวหา quick shifter มาใส่ดีกว่าไหม เนี่ยจุดแยกมันเยอะอะทุกคน ข้างหน้าก็แยกอยู่แล้วนะ เฮ้ย พ่อ สวัสดีครับ เฮ้ย เนี่ยไม่กล้าวัดเลยกับคนนี้ เราก็ต้อง เบาๆนะ <laughs> อย่าไปห้าวใส่นะ ไปถึงที่ทำงานแล้ว ขับมากี่นาทีวะเนี่ย แปดนาที ระยะทาง สิบเอ็ดกิโล <laughs> อ่าจริงข้างหน้าก็ที่ทำงานผมแล้ว ตึกนี้ไม่ใช่ตึกนี้ ตึกตรงข้ามเนี่ย วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ มาทำงานเขาเข้างานแปดโมงเก้าโมงเพิ่งถึงตรงนี้ สุดยอดพนักงานดีเด่นนะ <laughs> โอเคครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ทักมาอยากให้ผมลองอะไร skill กากๆแบบผมอยากให้ผมลองทำอะไร เหมือนจะได้ไปไปด้วยกันอ่ะดูดูดูพัฒนาการผมเหมือนเด็กอ่ะ ผมเป็นคนขับรถช้ามากบอกเลยทุกคนถ้าอย่างเวลาออกที่แบบมีร้อยห้าสิบผมอยู่เกาะกลุ่มร้อยห้าสิบ <laughs> คนอื่นเขาซัดกันร้อยเจ็ดร้อยแปดไอเราอยู่ ร้อยยี่ร้อยเดียวอะไรแบบนี้แต่ไม่รู้สิผมชอบความเร็วนะแต่ผมเป็นคนขับรถช้าผิดไหมฮะชอบบิ๊กไบค์ชอบในรูปทรงชอบในเสียงอะไรเครื่องยนต์แต่เป็นคนขับรถช้ามันก็ไม่ผิดนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรพาไปดูอะไรก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ